ขอเล่าพื้นเพของต้นนี้ก่อนนะครับ ก็ย้อนไปเมื่อประมาณ 8 เดือนก่อนนะครับ ผมก็เริ่มนำเอามาปลูกนะครับ วิธีการบำรุงรักษาของผมเนี่ยก็จะมีแค่การใส่ปุ๋ยที่ดินนะครับ ก็จะเป็น อินทรีย์เคมี 633 นะครับ ส่วนทางใบนะครับก็จะเป็นแค่ยาฆ่าแมลงเท่านั้นเองนะครับ อพอหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้ว 3 เดือนเนี่ยต้นก็จะมีอาการตามรูปเลยนะครับ ก็คือไม่ค่อยเจริญเติบโต แล้วก็ใบก็จะมีสีเหลืองนะครับ หลังจากที่เจอปัญหานะครับ ก็พยายามแก้ไขนะครับใบสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะเกิดการขาดธาตุอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้พวกสาหร่าย กรดอะมิโน แล้วก็จะเป็นนิกสเปรย์ที่เป็นพวกธาตุรวมธาตุเสริมนะครับเอามาฉีดพ่นนะครับ แต่อาการเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเนาะ เราก็จะมีอาการเหลืองขอบด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมอาจจะใช้ถี่เกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็หาวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆนะครับ ก็ปรึกษากับผู้รู้นะครับ ก็เลยหยุดกิจกรรมทางใบนะครับ เรามาเน้นทางด้านดินนะครับ ทางด้านดินนะครับ ก็จะทำโคนแล้วก็จะมีการเอา หญ้านะครับมาคุมนะครับ วัชพืชมาคุมเอาไว้รักษาความชื้นของหน้าดินเนาะ แล้วก็เปลี่ยนการใช้ 633 นะครับ จากอินทรีย์เคมีเนี่ยมาเป็นเคมีนะครับ ก็จะเป็นใส่สูตรเสมอ 15-15 นะครับ หรือถ้าผมมี 16-16 ก็ใช้นะครับ แล้วก็สลับกับการใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวนะครับ รอบๆนะครับ สลับกันนะครับ เดือนเป็นเดือนเนาะ แล้วก็ทางดินเนี่ยผมก็ใช้โดโลไมต์เนี่ย1ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี อะมิโนบวกฮิวมิกนะครับที่เป็นเมล็ดที่เป็นเม็ดนะครับ1ครั้ง มีโซเดียมไนโตรฟีนอลนะครับผมไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่านะครับ1ครั้งนะครับ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ รอบๆโคนเนาะ ส่วนทางใบนะครับก็ใช้เป็นเกอร์มาพัทนะครับ ที่เป็นแมกนีเซียมนะครับ บวกโบรอนมั้งครับ อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผ่านไป 5 เดือนจากการแก้ปัญหารอบใหม่นะครับ สภาพต้นก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นจากเดิมมากเลยเนาะแต่วิธีนี้นะครับก็ไม่ได้การันตีว่าจะ ได้ผล ทุกต้นเสมอไปนะครับ เพราะว่ามีบางต้นก็ ตายนะครับ อันนี้อาการ ไม่น่ารอดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมหักกิ่งอยู่แล้วก็ยัง ข้างในยังโอเคอยู่แต่คิดว่าน่าจะไปแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็ไม่การันตีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเจอปัญหาแบบเนี้ย ก็ลองทำ แบบผมดูก็ได้นะครับ คือถ้าลองวิธีอื่นแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ ก็ลองดูนะครับ